หลัวอีหนิงไม่เคยคาดคิดว่าจะมีวันหนึ่งที่หลัวเซินหยวนล่วงรู้ เสียงหึ่งๆปั่นป่วนดังอื้อในหู บางทีนั่นอาจจะเป็นเสียงอื้ออึงภายในหูจริงๆ อีหนิงฝืนแสร้งเอ่ยถามว่า ประโยคนี้ของท่านหมายความว่าอย่างไร และเมื่อหลัวเซินหยวนเห็นใบหน้าซีดขาวของหลัวอีหนิง หลัวเซินหยวนยังจะมีสิ่งใดที่ไม่เข้าใจอีกหรือ เขาหลุบตาลง นั่งนิ่งมั่นคงดุจขุนเขา หยิบกาน้ำชามารินชาให้ตนเองแล้วกล่าวต่อไปว่า เจ้ารู้หรือไม่ว่าในโจรแห่งนี้มีหน่วยสอดแนมอยู่เท่าไหร่ ทุกทางเดิน ทุกลานกว้าง ทุกวันมีผู้ใดกล่าวสิ่งใดทำเรื่องอะไรข้าล้วนรู้ทั้งสิ้น เมื่อหลัวเซินหยวนพูดจบก็สะบัดมือโยนสร้อยลูกประคำที่เมื่อครู่นางให้สาวใช้ชราช่วยกันหาลงบนโต๊ะ สร้อยไถลไปยังเบื้องหน้าของอีหนิง ก่อนจะร่วงหล่นลงบนพื้น เสียงกระทบพื้นดังราวกับเสียงที่ตบกระทบบนใบหน้าของอีหนิง ที่สาวใช้ชราไม่ได้เอามาคืนนาง เพราะตกไปอยู่ในมือของหลัวเซินหยวนแล้วหลัวเซินหยวนจึงกล่าวต่อว่า เหตุใดเจ้าจึงไม่กล่าวสิ่งใดเล่า ในปีนั้นเกิดเหตุการณ์ใดขึ้นในตระกูลลู่ เมื่อไหร่กันที่เจ้าเคยไปอยู่ในตระกูลลู่ ทั้งยังเป็นภรรยาของลู่ซื่อ มือของหลัวอีหนิงสั่นเทา นางอยากก้มตัวลงไปเก็บสร้อยลูกประคำแต่ก็ไม่กล้า ทั้งร่างของอีหนิงผุดไปด้วยเหงื่อเย็น อีหนิงยังคงไม่อยากเชื่อ แม้จะก่นด่าตนเองในใจพันครั้งหมื่นครั้งก็ไม่อาจเปลี่ยนแปลงความจริงอันแสนโง่เขลานั้น เขาได้ยินแล้วและล่วงรู้ทุกสิ่งทุกอย่างแล้วหลัวเซินหยวนฉลาดหลักแหลมถึงเพียงนั้น ต้องคาดเดาได้หมดแล้วเป็นแน่ หัวสมองของอีหนิงมึนงงสับสน นางกลืนน้ำลายคาแล้วคาเล่าก่อนจะค่อยๆโน้มตัวลงไปเก็บสร้อยลูกประคำเส้นนั้น ทันใดนั้นอีหนิงก็ถูกหลัวเซินหยวนกระชากตัวออกมา ฟาดมือลงบนหลังมือของนางอย่างรวดเร็วแล้วกล่าวว่าห้ามเก็บ น้ำเสียงของหลัวเซินหยวนแผดกร้าวราวกับดังสะท้อนมาจากขุมนรก ดูเหมือนอีหนิงจะเจ็บปวดบริเวณที่ถูกตี ในที่สุดอีหนิงก็ย่อตัวลง กางแขนโอบกอดตนเองก่อนร้องไห้ออกมา แต่หลัวเซินหยวนเนี่ยก็บอกว่าที่เจ้าร้องไห้หมายความว่าอย่างไร เจ้าพูดสิ คล้ายหลัวเซินหยวนในตอนนี้จะรังเกียจหลัวอีหนิงที่แสดงท่าทีอ่อนแอเปราะบางเช่นนี้ เขาจึงบีบปลายคางของอีหนิงบังคับให้อีหนิงมองตน ส่วนหลัวอีหนิงก็ร้องไห้จนมีสภาพน่าเวทนาย่ำแย่อดสูนางไม่อยากให้หลัวเซินหยวนเห็นสภาพเช่นนี้ของตน นางไม่ชอบให้ผู้อื่นเห็นนางร้องไห้ ทว่าหลัวเซินหยวนกลับไม่ยอมปล่อยให้อีหนิงก้มหน้า ปลายคางของอีหนิงเจ็บปวดราวกับจะแตกเป็นเสี่ยงๆ แล้วจะมีเวลามาสนใจสภาพอันน่าเวทนาของตนอีกได้อย่างไร จากนั้นหลัวเซินหยวนก็สะบัดมือออก ในที่สุดหลัวอีหนิงก็ลุกขึ้น บางทีอาจจะเป็นเพราะความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นอย่างฉับพลัน ทำให้อีหนิงไม่อาจสะกดกลั้นน้ำตาได้อีก ยามนี้นางจึงสงบนิ่งขึ้นมาเล็กน้อย อีหนิงยันขอบเตียงค่อยๆประคองตัวลุกขึ้นด้วยสภาพน่าเวทนา ไม่เหลือสิ่งใดให้แก้ต่างแล้ว นอกเหนือจากกล่าวความจริง ทุกสิ่งทุกอย่างไม่มีวันหวนกลับมาเช่นเดิม ทันใดนั้นหลัวอีหนิงก็หัวเราะออกมา แล้วกล่าวว่าช่างเถิด ในเมื่อท่านอยากฟังข้าก็จะเล่า นางผายมือออกไปเล็กน้อยกล่าวว่านั่งลงแล้วค่อยฟังเถิดท่านรู้หรือไม่ว่าจริงๆแล้วลู่เจียเสียมีภรรยาที่ตกแต่งไว้คนหนึ่ง ภรรยาของเขาเป็นคนจากตระกูลหลัวแห่งเมืองซุนเต๋อ ในตระกูลหลัวเคยมีบัณฑิตจิ้นซื่อสองคน ต่อมาฮูหยินของนายท่านสามหลัวก็เสียชีวิตลง ทิ้งบุตรสาวสองสามคนไว้ให้เขา ผู้ที่แต่งให้ลู่เจียเสียก็คือนางหลัวผู้ที่มีอายุน้อยที่สุด นางเติบโตขึ้นมาโดยปราศจากมารดา ต่อมา นางได้พบกับลู่เจียเสียในวัยหนุ่ม ลู่เจียเสียอยากแต่งรับนางเป็นภรรยา ทว่าชาติกำเนิดของนางหลัวไม่คู่ควรกับเขา เขาจึงทุ่มเททุกวิถีทางเพื่อตบแต่งนางเข้าสู่ตระกูลลู่ อีหนิงในตอนนี้ก็กำลังคิดถึงเรื่องราวในอดีตเหล่านั้น ส่วนหลัวเซินหยวนยิ่งฟังสีหน้าก็ยิ่งดำคล้ำ นี่เป็นเรื่องที่เขาไม่อยากได้ยินมากที่สุด คราวแรกเขานึกอยากจะให้อีหนิงบอกเล่าให้ละเอียดทว่ายามนี้กลับรู้สึกเสียใจแล้ว ส่วนอีหนิงเนี่ยก็เล่าต่อไปว่า ต่อมาในตระกูลลู่นั้น ลู่เจียเสียไร้ตำแหน่งสถานะ เขาจึงลอบวางแผนช่วงชิงบรรดาศักดิ์ซื่อจื่อจากพี่ชาย เขาพยายามคิดปกป้องนางหลัวที่เขาแต่งรับกลับมาด้วยหัวใจ ไม่ว่าเรื่องใดก็ไม่ยอมบอกกล่าวนาง เอาแต่แสร้งทำตัวเป็นคุณชายเสเพล นางหลัวจึงถูกเขาปิดบังไปเช่นนี้ ต่อมาระหว่างการช่วงชิงอำนาจ นางได้ตกจากหน้าผาจนเสียชีวิต แต่หลังจากการตายของนาง ลู่เจียเสียก็ได้ขึ้นเป็นขุนนางผู้ทรงอำนาจ หลัวเซินหยวนนิ่งเงียบหลับตาลง เสียงลมหายใจหนักหน่วงดังสะท้อน ท่ามกลางรัตติกาลอันยาวนาน เสียงของหลัวอีหนิงก็ยังเล่าต่อไปว่า แต่บางทีอาจเป็นเพราะดวงชะตาของนางหลัวยังไม่ถึงคราจบสิ้น ดวงวิญญาณอ้างว้างร่อนเร่จึงได้ตกไปอยู่ในร่างของเด็กสาวที่เพิ่งเสียชีวิต จากนั้นนางก็ดำเนินชีวิตต่อไปแทนเด็กสาวผู้นั้น เด็กสาวผู้นั้นมีพี่ชายที่ถือกำเนิดจากอนุคนหนึ่ง พี่ชายผู้นั้นรักแล้วก็ปกป้องนางอย่างยิ่ง ทว่าตัวเด็กสาวเล่า นางกลับไม่ได้มองพี่ชายที่ถือกำเนิดจากอนุผู้นั้นเป็นเช่นมนุษย์ ท่านรู้หรือไม่ว่านางหลัวผู้นั้นคือผู้ใด หลัวเซินหยวนพลันระเบิดอารมณ์เขาตัดบทนางกล่าวว่าพอแล้วไม่ต้องพูดแล้ว แต่อีหนิงก็ยังคงพูดต่อไปว่า ก็คืออีหนิงที่อยู่ตรงหน้าท่าน เพราะหากไม่พูดให้ชัดเจน ความสัมพันธ์นี้ย่อมไม่ดีขึ้นมาได้ไปตลอดกาล ราวกับธารน้ำแข็งที่แตกออกเป็นเสียงๆ ดุจลมหนาวสะท้านที่คอเขาไปด้วยเสียงโปรยปรายของหิมะ ชักนำให้ทั้งร่างของหลัวเซินหยวนจมดิ่งลงสู่เบื้องล่าง เสียงแหลกสลายและเสียงหัวเราะคำรามดังกึกก้อง เรื่องราวในอดีตที่ฟังดูไร้สาระนี้ ราวกับบาดแผลที่กำลังทำลายหลัวเซินหยวนให้ดับสูญ สตรีผู้นี้เคยเป็นของผู้อื่น เคยใช้ชีวิตร่วมกับผู้อื่น เสียงหัวเราะต่ำของเขาดังขึ้น แล้วกล่าวว่า ข้าคิดมาโดยตลอดว่าข้ากับลู่เจียเสียมีความแค้นต่อกันเรื่องการแย่งชิงภรรยา เห็นทีคงไม่ผิดแล้ว เพียงแต่สถานะผิดไปก็เท่านั้น